รู้จักสส.อิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชหนึ่งเดียวของพรรคเพื่อไทยได้พื้นที่กทม.เขต 20 ลาดกระบังเฉือนชนะคู่แข่งห่างแค่ 4 คะแนน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเลือกตั้ง 2566 ในพื้นที่กทม.พรรคก้าวไกลกวาด 32 ที่นั่งขณะที่พรรคเพื่อไทยเจาะพื้นที่เมืองหลวงมาได้1คนในเขต 20 เขตลาดกระบัง ยกเว้นแขวงลำปลาทิว ซึ่งได้แก่นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช ที่ตอนนี้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการเฉือนนำคู่แข่งจากพรรคก้าวไกล แค่ 4 คะแนน อันดับหนึ่งเพื่อไทย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช 34,749 คะแนนคิดเป็น 38.50% อันดับสองก้าวไกล นายชุมพลหลักคำ 34,745 คะแนนคิดเป็น 38.49% สำหรับประวัติของธีรรัตน์สำเร็จวานิชมีชื่อเล่นว่า อิ่ม ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขต 18 ลาดกระบังเกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2522 เป็นบุตรสาวของนายวิบูลย์สำเร็จวานิช อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบัง พ.ศ. 2518 และนางทองดีสำเร็จวานิชจากพี่น้อง 7 คน สส.อิ่มสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโท และปริญญาเอกจากประเทศออสเตรเลีย โดยก่อนจะลงเล่นการเมืองเธอเคยทำงานอยู่แผนกพัฒนาบุคลากร ฝ่ายยุทธศาสตร์การจัดการเรียนรู้แก่ผู้บริหารระดับสูง ธนาคารกสิกรไทย สส.อิ่มเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมืองด้วยการลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2554 สังกัดพรรคเพื่อไทยในเขตเลือกตั้งที่ 20 เขตลาดกระบัง และได้รับความไว้วางใจจากประชาชน เลือกเข้ามาทำงานในสภาปี 2554 และ 2566 ทั้งนี้สส.อิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชนับว่าได้รับคะแนนนิยมจากคนรุ่นใหม่ได้มากทีเดียว โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียต่างๆจะมีกลุ่มแฟนคลับหรือด้อมตามไปทำกิจกรรมต่างๆขณะลงพื้นที่ด้วย ทั้งไลฟ์สไตล์และความเป็นกันเองกับประชาชน ทำให้ได้รับคะแนนนิยมจากประชาชน รวมไปถึงกระแสคู่จิ้นกับสส.น้ำจิราพรสินธุไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งทั้งคู่ถือเป็นสส.หญิงพรรคเพื่อไทย ที่มีบทบาททั้งการขับเคลื่อนในพื้นที่และกระแสคนรุ่นใหม่